สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำอะไรกันคะ
อ๋อจับฉลากเสี่ยงดวงวันคริสต์มาส
ไปดูกันเลย โอเค คนแรก เซล่าแล้วกัน
ไอการไม่เกี่ยว
แทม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 
ไม่อยากแบบก่อนนะ
โอเคจับทุกคนก่อนอ่ะการจับการจับ
ผมพวกเราได้ยูเทิร์นแล้วนะเพราะว่าเอาเกลือออกไปให้หมดก่อน
อ่ะคือจับ จับค่ะ
5 บาทมัน
อ้าวไม่จับแล้วคนต่อไปเลย
ไอ้นูนจับไว้เนี่ยนูน
เอามา เฮ้ยใครอยากแลกกูไหม กูยังไม่ได้เปิด
ยังพึ่งอย่า
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
วันฮาโลวีน
เฮ้ยขอรำหน่อยใครจับคนแรก
พี่หรือเปล่าพี่เกินหรือเปล่า
โว้เอ้ย
เนี่ยไอ้ปู
วันนี้เอาที่มันตกเลยเนี่ยเอาอันที่มันตกอ่ะ
เฮ้ยอาตี
อะไร
มัน
โอ้ยไม่เป็นไรจับไปเถอะ อ๋อก็ใช่ไงก็พี่บอกไปแล้วว่ามันเกินไงโอ้ย โอเค จับครบกันหมดยัง
มึงมันไม่มีอะไรเลย
โอ้มันใหม่ไปให้ผู้จับสิ
วันใหม่บอกภูมิน่ากลัว
วันใหม่วันใหม่ผมน่ากลัวนะ ไม่ไอ้เหี้ย
ไม่น่ากลัวแปลก
ไม่มี
ๆเออนั่นแหละ
ไม่ใช่ โอเคให้พี่ภูมิแล้วกันเนาะแทมแทมแทมเปิดเลยนะทุกคนเปิดพร้อมกันนะแทมแทมแทมได้เบอร์อะไร
เฮ้ยเกลือหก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 
เกลือ
โอ้ยเฮียเบอร์หนึ่ง
เปิดไงวะ
เชี่ย
เบอร์อะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ยกูได้กิน MK เหรอวะ
เออกูว่ากูได้เคทำสั้นว่ะ
เออเนี่ยเอออะไรดีสุดตอนเนี้ย
ไม่หลอกไม่บอกไม่รู้รู้เอง เฮ้ยอะไรนะ จริงเหรอ
เฮ้ย
อะไร อะไร
เบอร์ห้า
เออโอเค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  มาเดี๋ยวคนแรกเลยเซร่าได้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งจ้า
เบอร์หนึ่งไปดูของเบอร์หนึ่งกัน
โอริโอปอ
ต่อไปไอคิวได้เบอร์อะไรคะ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
5 บาท
ของรางวัล ของรางวัลใหญ่สุดอยู่ที่กู
เบอร์ห้านะคะ อยากอ่ะขอถามก่อนว่าชอบไหม
100
ชอบไหม
น้ำสตรอเบอรี่
บอกเลยไหม
เบอร์ห้า
กินเด็ดขาด
คืออะไรวะ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ไม่ฮะขัดพื้นนะเพื่อน
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนนะต้นหนุนได้เบอร์อะไรสาม
เอาไปแปรงฟัน
เบอร์สาม
เอาเกลือออกไปแล้วเว้ย
ไม่รู้แบงกูเกลือยังไงวะเนี่ย
มานะต่อไปไอ้พรสไอ้พรส
เบอร์อะไร
ไอ้เบิร์ด
926
เบอร์6เบอร์6
แน่เลยพี่ กูขอคนสุดท้าย
โอ้
โอ้ยมามาเว้ย
มาว่ะ
เอาไปคุณไม่เบอร์อะไร
คาเบียร์
อาซาเฟีย
ต้มยำกุ้ง
ไอ้กันก่อน
อะไรส่งกลับกันทำไมวะ
ไอการเร็วๆมึงสอง
ไม่พิมพ์ได้อีกนะ
นี่เบอร์สี่นี่เบอร์สี่นี่
ไอ้เหี้ยได้ไอ้หลังเอามึงเลย
เบอร์สี่
ไม่ให้เลย
เย่ได้
เอากูจะบอกแล้วกูได้วุ้นเส้นน่ะ
ได้ตัวอะไร
7
7
7เฮ้ยเหี้ย
กูขออันนี้มึงเอานี่ไป
ไม่
กูเอานี้
ไอ้หลังไอ้ควาย
ไม่เอากูนี้
ทำตัวทุเรศดิ
เอาไปสัตว์
เอามาดวงมึงเก๊
อ้าวมันได้เปิดเปิดเอาไปจ้า
ดาวพนม
เดี๋ยวเบอร์2
พี่รีดผ้าลองดูสิไม่รู้เหมือนกัน
น้ำยาซักผ้า
มึงนี่เบอร์อะไรอ่ะ
พวกกระดาษ
ไหนเงินได้
เห็นมีเลยเกลือยังไงวะ
คำถามแล้ววันใหญ่สุดที่ใคร
อยู่ที่ เอามาให้กูก่อน
อยู่ที่กู
เอามาให้กูก่อน รางวัลเบอร์ใหญ่สุดอยู่ที่เบอร์5ค่ะ รับไปเลย100 บาท
100 บาทเพื่อน อย่างน้อยกูก็ได้แล้ววะ
ได้พร้อมกับน้ำยา น้ำยาที่เอาไปแปรงฟันแล้วใส่
โอ้มึงแอคเกี้ยเหรอคิว
เออมึงดูของกูแพ้ของมึงเยอะ
เออ
ของพวกกู
กี่อันน่ะนับไป
ของพวกกูเนี่ยชิ้นละ2 บาทเนี่ย300
กูได้เหี้ยอะไรไม่ได้กูได้เหี้ยเลย
มันโอ้ยเลสโชว์ปอโต้ไป
เนี่ยเอาไปขายตรงเลยเนี่ย